โอ้ เหนื่อยจัด คือจะไม่ถึงไหนเลย หอบแล้ว
กระจอกโอ้ยวงพระจันทร์ก็พิชิตมาแค่นี้เดินหอบ กระจอกโอ้ยวงพระจันทร์ก็พิชิตมาแค่นี้เดินหอบ
ตอนนี้เราก็อยู่ บนทาง เข้าผาแดงกันนะครับ ตรงนี้ โอ้ เดินจนหอบเลย ติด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 ด้วย เอาเรื่อง
อืม
กูว่ามันต้องจอดข้างทางแล้วกูใส่โม่ง
อืม
ถามมาไหนก็บอกทำตรงอ่ะเขาก็จะกูด
อืม ครับผมอ้าว
แต่งองค์ทรงยศเต็มขนาดนี้
ไม่
ตรวจได้ไง
เอาไม่เป่าหน่อยเหรอ ไม่เป่าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันกูกดถ่ายกล้องไว้อยู่ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้พระเจ้า นั้นหมอกใช่ไหม
อืม
เต็มปอดกูเลยไอ้เหี้ย
เออ ให้มองว่ามันคือหมอกแล้วกัน
อากาศมันก็เย็นด้วยแหละน่าจะเป็นหมอกแหละ
อืมอืมหมอกแหละ หมอกหมอกรู้สึกแบบยี่เคืองตาชิบหายเลยหมอกตอนเนี้ย
กลับบ้านไปไปเอ็กซเรย์ปอดไอ้เหี้ยปอดหายไปข้างทำไงเนี่ย
แต่มันปอดไม่หายไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกหินปูนอ่ะ
เออ
หินปูนสะสมที่ปอดอ่ะเพราะว่ากูเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยหินปูนเกาะปอดนะเว้ย
อ๋อ ปอดเหล็ก
แม่งไอ้เหี้ย เนี่ยตอนกูกลับที่กูชนหมาก็แบบเนี้ยแหละไอ้เหี้ยมืดๆอย่างเงี้ยแหละ
เออแม่งอันตรายนะ
แต่มันไม่ได้มีไฟอย่างเงี้ยแม่งมืดแบบมืดไปเลยนะเว้ย
เออ
แล้วก็อีกทีนึงก็คือกู
โล่งๆเงี้ย
ตุ้มไปเลยทีเดียวไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
เออ ดีคอยังแข็ง ใจเย็นนี่เลย อุ่น หาไม่เห็น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นะมึงก่อนที่มึงจะซ้ายอ่ะ
นะอยู่ไหนอ่ะ
กูมองไม่เห็น
เขาเปิดชิวอ่ะ เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกนี้นะ แล้วกูมองกระจกกูไม่เห็นอะไรด้วย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันคือเหี้ยอะไรอ่ะ คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมว่าฝุ่นมาเนี่ย มันดูจากไฟหน้า
ฝุ่นเหรอ
ฝุ่นเต็มเลย
ฝุ่นเหรอ
เออฝุ่น เมื่อดูจากไฟหน้า
โอ้ แค่เขาเผาป่า
คิดว่าน่าจะเผาป่ามั้งแต่ กลิ่นเผาป่าก็มีจางๆนะไม่ได้มีเยอะ โอ้โห ชิวหน้ากูเอาลงไม่ได้แล้ว
แม่งมองไม่เห็นเลย ก็ลงไม่ได้เลยอ่ะ
เออ โอ้โห
โลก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 
จัดเลย ไวไฟกูดับแล้วว่ะ ไวไฟในโทรศัพท์อ่ะ
ได้
แต่ว่าไม่เพี้ยนวะ
อะไรดับอ่ะ
ไวไฟ
อ๋อ
ไอ้ที่เปิดได้น่ะไอ้ฮอตสปอตไปนั่นน่ะ
อ่าฮะ ก็มันยังต่อค้างอยู่มันก็ได้อยู่
เออ
หรือขวา
เขาลงมาแล้ว
เนี่ยมาคนละเส้นเลยไอ้เหี้ย นี่ยิ่งมาเส้นนี้เหี้ย
แล้วมาเส้นนี้เหรอ
อืมเนี่ยมันต้องมาเส้นนี้แล้วปิ้วมาเนี่ย
อ๋อ ถึงว่าไม่เจอใครเลย คุยโดน นี่มันรีวิวเหี้ย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึง เขาคิชฌกูฏแล้วนะกำลังขึ้นนะครับซื้อบัตรไปเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้นะ นี่ก็รอ เวลาขึ้นรถเต็มก็ขึ้นเลย น่าจะเหนื่อย แต่ก็เหนื่อยไม่เท่า เขาพระจันทร์หรอกมั้ง นี่อันนี้เป็นจุด ที่ขึ้นรถนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้เบอร์12นะครับผม คันที่12โอ้ยตึงตึง ตึง แผลกำลังแห้งกำลังแห้งตึง ได้เวลาเหนื่อยกันแล้ว ไม่ทราบ ห้องปฐมพยาบาล จุดขึ้นรถ
หิวข้าว
ไม่อยากลงเลยได้ไหม หิวข้าว เฮ้ยเริ่มมีเสียงแล้วป่ะ มาแล้ว มาแล้ว เราดูตรงนี้
บาทขอบ้านก็ขอบ้านนะขึ้นไปจนกว่าจะถึงรอยพระพุทธบาทขอรถก็ขอรถครับขอหน้าที่การงานขอเรื่องสุขภาพนะ ขอเรื่องเนื้อคู่นะอยากจะมีความรักโอ้วันที่14วาเลนไทน์จะเป็นวันแห่งความรักแล้วนะอยู่ด้วยกันมาครับ10 กว่าปีแล้วยังไม่มีลูกเลยยังไม่มีบุตรนะจะเป็นหญิงก็ได้ชายก็ดีก็หลายๆคนหลายๆท่านครับที่มาขอแล้วก็ประสบความสำเร็จนะก็อย่างอื่นนำขึ้นได้หมดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามเราซะทีเดียวครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธแต่เขาก็ให้เรากราบไหว้ได้ที่ลานพระศิวลี ให้ลานพระศิวลีเป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งเขตเขาคิชฌกูฏ
โอ้ เหนื่อยจัด คือจะไม่ถึงไหนเลย หอบแล้ว
กระจอกโอ้ยวงพระจันทร์ก็พิชิตมาแค่นี้เดินหอบ กระจอกโอ้ยวงพระจันทร์ก็พิชิตมาแค่นี้เดินหอบ
นี่ เส้นทางยาวอีกยาวไกล
ปู่เขียนนะเนี่ยโอ้แหละ
โอ้
ปู่เขียน
อย่างไกล ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดที่6นะครับผม ทางขึ้น อย่าลืมแล้วกัน โอ้โหจะเสียแล้ว ทางขึ้นก็สบายอยู่นะ
ด้านบนครับคุณแม่จ๋า
ไม่เหมือนเขาพระจันทร์ เขาพระจันทร์
นี่บุญหนักนะเนี่ยแม่เนี่ยบุญหนักบุญใหญ่เลยนะมีทั้งหินทั้งทรายแม่แม่
ทางขึ้นชันกว่านี้เยอะเลย โอ้ โห
แม่ แม่มีหินมีทรายนะแม่ ปูนซีเมนต์เนาะ นั่นแหละใส่ตู้นะ โคศกแม่มากลองเอา
ทางนี้มีให้เดินไม่เดิน ตอนนี้เราก็เลย จุดที่ เลยสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่เลย มันมีทั้งหมดประมาณ12จุด ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย อยู่ครึ่งทางตอนนี้ ทางเดินก็ชิวๆ นี่เหมือนเขาพระจันทร์
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
และ แม่บอกเทวดา
I like you,
ว่าขอทิ้ง
I can't wait.
ทุกโศกโรคภัย
A first time, a first date.
ความมัวเมา
You're so fine, I'm so late.
กรรมดี กรรมชั่ว กรรมไม่ดีทุก
You sip wine, I drink straight.
อย่างขอทิ้งตรงนี้ ให้หมดเจ้าค่ะ
Don't waste time to my place.
และที่สี่ ดูตามมือนะจ๊ะอย่าเพิ่งออกนะจ๊ะต้อง
I feel my heart erase.
ปิดให้ครบนะลูกนะ
So catch me if I fall.
ปิดไม่ครบนี่โอ้โหเดินทางมาตั้งไกลนะคะ1 2 3นี่คือหยาดพระโลหิตนะปิดหนึ่งแผ่นนะหยาดละแผ่นหรือถ้าจะปิดหยาดเดียวก็ปิด3แผ่นอธิษฐานให้ไม่มีโรคไม่มีภัยขอให้ความเจ็บป่วยไข้ในกายจงหายสิ้น
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness.
ตอนนี้เราก็อยู่
Famous.
บนทาง เข้าผาแดงกันนะครับ ไอ้นูกับ แฟนถึงแล้ว นี่ ตรงนี้ โอ้ เดินจนหอบเลย
We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside.
ตอนนี้เราก็ กำลังเดินลงข้างล่างนะครับผม เสียงจักรจั่นเยอะมากเลยที่นี่ เดินลงเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็ หลับตื่นหนึ่งหลับบน ตรงวัดอะ ใครจะมา ปีนี้หรือปีหน้าก็ เตรียมตัวให้ดีนะครับ แต่ทางขึ้น ง่ายกว่า ไอ้นี่เยอะ ไอ้เขาพระจันทร์อะ แต่ว่าถ้าเกิดมาให้นี่ใช่ไหมเขาคิชฌกูฏใช่ไหม ทางขึ้นมันก็ขึ้นง่ายแหละมันจะมีผสมป่าด้วย จะมีป่าเข้ามา ทางเดินก็ ก็ดีนะ ก็จะเป็น ดินแดงอย่างเงี้ย ก็ตอนเราลงมาเมื่อกี้ ที่ถ่ายคลิปไว้ ลงมาทางลัดนะ มันจะมีทางลัดอยู่ ถ้าเกิดเราเดินทางปกติ ทางที่เราขึ้นอ่ะ โอ้อ้อมไกลมากครับแดดร้อนด้วยตรงนั้นอะ เพื่อนตอนนี้เราก็ลงมา ถึงตรง ที่จุดรับรถแล้ว นี่ เมื่อเช้าที่เรามาถึงนี่ โอ้ ร้อน เมื่อยขา ขึ้นรถก็ลงมาข้างล่างหาข้าวกิน
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from Side, you see hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you. Yeah! Braveheart!